ฐานนี้จะเป็นฐานจุดต่อไปนะคะ ไม่รู้ว่าค่ายไหน ต้อน้อยต้อหนุ่ม ชมบรรยากาศคนเยอะมากนะคะ
และแล้วเมฆก็ไหลคืนไป
นี่นะคะ รู้ว่าค่ายไหน ธนพัฒน์เบิกฟ้า
บอกไปให้เลย
ธนพัฒน์เบิกฟ้านะคะ ค่ายนี้นะคะ จะเป็นฐานจุด
จะบรรยายตอนละแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันนี่มันสิลงมานี่ละ
เป็นฐานจุดต่อไปนะคะ
มันสิมามันสิมีก่อนนี้สิไหลนี้เร็วๆนะครับ พอก่อนนี้มันก่อนไงก่อนหมา อารมณ์มันว่าไปละไปว่าไป
ชมบรรยากาศก่อนนะคะ
เป็นก่อนลงมาตรงนี้หนาแห้งบาด อืม
คนเยอะมาก
โอ้ ย มันบ่เมื่อยมากว่าสี่บาท
รอคิวบั้งไฟรอคิวเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ
อาหารหนึ่งนะครับหลังจากฮอนหกตาโตเป็นทรัพย์สุวรรณ หลังจากทรัพย์สุวรรณเป็นเทพปากเก้าเก้า ฐานหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ
ฐานถอง เพชรอนันต์ เป็นน้องไอริน น้องไอรินบวกและก็สอราชวงศ์ บวกท้องสานะครับ อ่าหลังจากสอราชวงศ์แล้วก็เป็นศิษย์วัดแสง อ่า
ธนพัฒน์เบิกฟ้า จะเป็นฐานจุดนะคะ กำลังจะใส่ต้อนะคะ
ธนวัฒน์เบิกฟ้า ไอ้บั้งไฟแสน
ธนพัฒน์ เบิกฟ้า กำลังเอาต้อใส่นะคะ รอลุ้นนะคะว่าจะได้ทำเวลาเท่าไหร่
สาวเฮาคือกันกับยายจอยบ่คือแม่มันบ่มาตั้งเรียนมาหา
มันว่าเอามันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เด็กไม่อยู่ด้วย
ผู้บ่าว
ว่า
ปากอยู่หัว
สองร้อยสามสิบผ่านไป อ่ะผิดแล้วแล้วอ่ะมีอยู่ เอาเลยไล่นี่ใส่คุ้มพ้นจางๆลงมานี่พอว่าญาติเดี๋ยวเดี๋ยวญาติญาติก่อนนี่มาบางอีกด้วยนะ เดี๋ยวมันอยู่บางอีกบ่อนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บั้งไฟกำลังจะมาอีกนะคะ ไม่รู้ว่าค่ายไหน
เดี๋ยวเริ่มต้นแล้ว
นั่นค่ะ
อ่ะบอดีบอดี
นี่ค่ะ
นะ
กำลังแบกบั้งไฟนะ
เมธีความดี
นี่ค่ะ
โยกเบาๆลงเบาๆ
นี่ค่ะ
สองร้อยครับเจ็ดสิบคะแนนผ่านไป
แบกไปขึ้นฐาน
เบิ่งก่อนเนี่ยก่อนเนี่ยนะมันสิไหลคืนบ่นี่
ฐานสองหรือฐาน นู่นค่ะ
เบิ่งเบิ่ง
แต่ฐานจุดจะเป็นฐานนี้นะคะธนพัฒน์เบิกฟ้า
เบิ่งนั่นบอกว่ามันหนามาเรื่อย ยังเห็นเป็นเงาเป็นร่างอยู่
นี่ค่ะ
นี่ละไฟจะเห็นอยู่ตอนนี้
ค่ายนี้นะคะ
อืม เบิ่งมันการไปนี่ละ
บั้งไฟกำลัง
ป่าไหลคืนแล้ว
กำลังเอามาอีกนะคะโน่นค่ะ
สามร้อยผ่านไป
โน่นค่ะ
เมื่อก่อนหนาไหลมานี่ไหลคืนเด้อบาทนี่
บั้งไฟกำลังเอามาอีก ตัด ไปชมฐานนี้ก่อนนะคะไม่รู้ว่าค่ายไหน
ละมันรถมันรถเรามานี่ละ
นี่ค่ะ
เราเร็วมันก็ต้องออกได้ละ
กำลังจะเอาขึ้นฐานนะคะ นี่ค่ะกำลังจะขึ้นฐาน แปลกไหม แปลกบั้งไฟบ้างนี้ไหม
ไปกองไม่กลางเลยประกาศรถไปกองไม่กลางเลย
หันหัวไปทางทิศตะวันตก เอาหางไปทิศตะวันออก
กองไปไหน น้ำมันไฟอยู่
แปลกนะ แปลกมากเลยค่ายนี้ไม่รู้ว่าค่ายไหน ไม่รู้ว่าค่ายไหนนะคะ ไม่เหมือนใครค่ะทำไม่เหมือนใครนะคะ บั้งอื่นๆเขาเอาหัวไปทางทิศตะวันออกแต่บั้งนี้เอาหัวมาทางทิศตะวันตก มีใครสังเกตเป็นสาวอีสานไหมคะ บั้งนี้แปลกมากเลยค่ะ
ยังมาดูเด้อยังมาดูเด้อ มันดังไปลึกไปไปลึกไงแห้งบ้าง
กำลังเอาขึ้นฐานนะคะ ทีมงานช่วยกันดึงเยอะด้วยค่ะ ทีมงาน
ออกมาแล้ว
นี่นะคะ
กำลังเอาไปบังเด็ก
กำลังขึ้นฐาน
แต่เสียพันไปนะ นะ นี่นี่ออกมาแล้วนะเลย โอ้โหโอ้โหนี่ พอในในบ้านเก้าเสียพันไป
จะตัดไปชมฐานโน่นก่อนนะคะนี่ค่ะฐานนี้ค่ะจะเป็นฐานจุด
ไปดำเลยเลยไปดำ อ๋อเห็นกันนี่หรอกครับผมจะเป็นรูปนะ
นี่นะคะ เป็นฐานจุดนะคะ
สี่ร้อยพันไป
นี่ค่ะฐานนี้จะเป็นฐานจุด
นะครับเวลาอยู่กลางอากาศ
แต่บั้งไฟรอคิวเยอะเลยคะจะ
คอยดูคอยดูระดับ
แบกมาโน่นค่ะบั้งไฟรอคิวเยอะเลยค่ะ กำลังรอคิวกันขึ้นฐานนะคะ
ตามลงมา
แต่เราตัดมาชมฐานนี้ก่อนนะคะที่จะขึ้น
ตึก
จุดค่ะ
สี่ร้อย
ธนพัฒน์
สิบห้า
เบิกฟ้า
นะ
นี่ค่ะ กำลังจะต่อสายไฟนะคะ
อายุบนฐานนะครับเป็นสัตว์สุวรรณ บวกลูกเทวดา ของชุมชนหมู่สิบสี่หลังจากสัตว์สุวรรณเป็นฮอดหกตาโตฐานหนึ่งหลังจากฮอดหกตาโตเป็นเทพปากเก้าเก้า
บั้งไฟกำลัง
อ่า
แบกมา
อ่าผู้เอาเงินสร้างมาให้เพิ่นได้เนี่ย
โน่นค่ะบั้งไฟหลายบั้งนะคะรอคิวกันขึ้นฐานเยอะเลยค่ะ
อ่า ผู้เอาเงินสร้างมาให้เพิ่น
โน่นค่ะ กำลังรอคิวกันขึ้นฐาน
สำหรับฐานสองนะครับ หลังจากเพชรอนันต์
ฐานนี้นะคะจะเป็นฐานจุด
เป็นรองไอรินเป็นสอราชวงศ์เป็นศิษย์วัดแสงอ่า
นี่ค่ะสมังไฟนะคะกำลังจะแบกขึ้นฐานไม่รู้ว่า กำลังจะเอาไปขึ้นฐานนะคะ รอคิวเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บั้งไฟเยอะด้วย นี่ค่ะ ทีมงานนะคะ รอคิวขึ้นฐาน แต่ฐานที่จะเป็นฐานนี้นะคะสาวต้อค่ะ ไม่รู้ว่าค่ายไหน นี่ค่ะ นั่นก็รอคิวนะคะรอคิวขึ้นฐาน
สิบสี่สิบ สิบสี่สิบ
ค่ะ
อาเพชรอนันต์นะครับสิบสี่สิบ
เพชรอนันต์ กำลังลงจากฐาน
หลังจากเพชรอนันต์ทะยานขึ้นไปนะครับน้องไอรินเคลื่อนออกมา เคลื่อนออกมาเลยครับน้องไอรินน้องไอรินโอ้ยดีใจน้ำเจเล่าปฐมมาจุดถวายได้สี่ร้อยกว่าคน มาตรฐานเราคนมักมวน สิบสี่สิบ เพชรอนันต์
เพชรอนันต์
ขึ้นสูงสูง ไว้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  อ่านับออกนับออก ลงชาชาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆ เพชรอนันต์ จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
ก็ที่นี่เลยนะคะ
ไปลูกนั้นไป สุดยอดในการเดินทาง